ขอกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพอกับสาวแตงคือเก่าทั้งสองสาวแตงสาวบ้านป่าเนาะจ้ะขอกราบสบายดี FC เบิร์ดสุขุสุคนเด้อจ้ะขอให้ทำงานอย่างมีความสุขเด้อจ้ะเบิร์ดสุขุสุคนเด้อจ้ะมาพบมาพอกันบรรยากาศยามบ่ายโมงครึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวแตงกับโฮดมังโมหมักแตงหากะเข่ามาบ้านเนาะพ่อแม่พี่น้องมี FC บ่าวใบบุญเพิ่นโอนเงินมาห้าร้อยบาทเนาะจ้ะเพิ่นให้ออกไปซื้อซื้อนมให้บ่าวใบบุญพอดีนมกับเพิ่นกับสิเบิดพอดีเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง สาวแตงก็ขอกราบขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่โอนเงินมาให้บ่าวใบบุญนะลูกชายสาวแตงเนาะจ้ะงัวน้อยสาวแตงนั่นแหละเนาะจ้ะ ป่ะสาวแตงก็สิออกไปตลาดหลักสามหมดเลยพ่อแม่พี่น้องไปนำกันเลยจ้ะแดดๆนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยฮ้อนคักอลีอหลอเนาะจ้ะทั้งพุ่นฮ้อนบ่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง ไปนำกันเลยจ้ะ ป่ะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็สิไปตลาดหลักสามนำกันเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องไปซื้อนมบ่าวใบบุญเนาะจ้ะ ไปนำกันเลยแดดแดดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแดดอลีอหลอเนาะจ้ะ แดดคักแดดแหน่อลีพ่อแม่พี่น้องไกลเฮือนบ่พรสตูดิโอเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง แดดแดดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แดดคักแดดแหน่เนาะจ้ะ ไกลเฮือนสปอเนาะอัน แดดอลีอหลอพ่อแม่พี่น้อง ไปพ้อกันอยู่ตลาดหลักสามเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสแตงคอโตขับรถก่อนเนาะจ้ะ มื้อนี้สายเดี่ยวเนาะพ่อแม่พี่น้องไปคนเดียวเนาะจ้ะมื้อนี้เนาะ ฮดมังโมมักแตงแล้วกับบ้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ยปาไปสิบเอ็ดโมงเนาะพ่อแม่พี่น้องไปนำกันเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องสแตงก็ขับรถเนาะจ้ะ พอดีนมพอดีนมบ่าวใบบุญกับเบิดพอดีเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ขอบคุณขอบคุณ FC หลายๆเด้อจ้ะ เพิ่นโอนเงินมาให้ห้าร้อยบาทเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่แม่นบ่แม่นเป็นเงินหลายก็สาวแตงก็ดีใจเนาะจ้ะขอบคุญขอบคุณแหละสาธุนำเด้อจ้ะขอให้ท่านเฮงๆรวยๆเด้อจ้ะที่โอนเงินมาให้ห้าร้อยเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง คอยขับไปให้แหละพ่อแม่พี่น้องบ่ขับไวดอกเนาะจ้ะ นี่ไปผู้เดียวเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางที่ดินทรายซ้ำพ่อแม่พี่น้องเลย ขับไวบ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องรถทิ่มแข้วนี่แห้งคักแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย มาเด้อไผสิไปนำสาวแตงมาเด้อจ้า คุณละไปพ้อกันอยู่ตลาดหลักสามเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องสาวแตงคอโตขับรถก่อนเนาะจ้า จะไหนรถพารถล่มเนาะพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องสแตงก็เอาเงินมาแหละนี่เนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องเงิน 500 บาทเนาะจ้ะ ก็หักไป สิบพันกีบเนาะพ่อแม่พี่น้องสแตงก็มาซื้อนมบ่าวใบบุญเนาะจ้ะก็หม่องเดียวกับเอาเงินนี่แหละเนาะนมบ่าวใบบุญก็ได้ป้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแดดฮ้อนๆเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง แดดอเลียหล่อเนาะ นมสองทงจ้า แดดฮ้อนอเลียหล่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเขาห่มมีแห้งจังหน่อยเนาะคิดง้อขับรถเมื่อเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่งกันว่าสิเข้าไปตลาดเนาะจักสิมีหยังขายเนาะพ่อแม่พี่น้องสิสิบ่ายสามโมงแล้วเนาะจ้ะ เท่าได้อ้าย อ่ะ จ้ะ แตงก็ซื้อนมบ่าวใบบุญแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องทงหนึ่งก็ร้อยหกสิบบาทเนาะจ้ะถ้าเป็นเงินกีบก็สี่สิบพันกีบเนาะพ่อแม่พี่น้องถ้าเป็นเงินบาทก็ร้อยหกสิบเนาะจ้ะ ซื้อแล้วก็สิมื้อแล้วพ่อแม่พี่น้องกันเนาะ ไปย่างเลาะเบิ่งตลาดจักซื้อหยังขอบใจจ้า <laughs> ไปเฮาไปตลาดนำกันเลยพ่อแม่พี่น้องสแตงขับรถก่อนเนาะจ้ะ รถจอดอยู่ฝั่งทั้งผู้พ่อแม่พี่น้องเลย พ่อแม่พี่น้องตอนนี้สแตงก็อยู่ตลาดหลักสามแล้วเนาะจ้ะหน้าตลาดหลักสามแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเฮาสิเข้าไปเบิ่งว่ามีหยังขายแหน่เนาะจ้ะเพราะว่าสามบ่ายสามโมงแล้วเนาะ หลวงพ่อจนตีกลองเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่ายสามโมงแลงแล้วเนาะสแตงก็สิพาเข้าไปเบิ่งว่ามีหยังแหน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเข้าไปข้างในกันเลยจ้ะ ตลาดก็วายแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่มีหยังแล้วเนาะจ้ะสแตงขออนุญาตใส่กล้องหลังเด้อพ่อแม่พี่น้องสแตงสิถ่ายให้เบิ่งเนาะว่ามีหยังแหน่เนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เราเข้าไปข้างในกันเลยพ่อแม่พี่น้องนี่ก็สิเป็นพวกขนมข้าวต้มเนาะแหละตะซอยค่ะ เนาะพ่อแม่พี่น้อง ดอกขนมมีเบิดซุแนวเนาะพ่อแม่พี่น้อง เราก็สิย่างไปข้างในเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ คนก็บ่ค่อยมีดอกค่ำแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ค่ำมืดแล้วนี่ก็เป็นหมากหุ่งพ่อแม่พี่น้อง มาหาเสี่ยวเนาะ ห้านเสี่ยวสแตง มาหาเสี่ยวได้มาเนี่ยเนาะ ห้านเสี่ยวก็มาอุดหนุนเพิ่นเด้ออยู่ตลาดหลักสามเนี่ยเนาะ เสี่ยว
จ้า สบายดี
เสี่ยวเนาะ เสี่ยวขายเครื่องเดี๋ยวนี้คือข้าวปุ้นเออย่างเลาะก่อนเสี่ยวเอ้ย
เอาพันหนึ่งหรือสอง
คนก็บ่ค่อยมีแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ่ายรอบๆพ่อแม่พี่น้อง คนก็ว่างคนเมื่อเบิดแล้วเนาะ ย่างไปข้างในจะคิซื้อหยังเสี่ยวเลาะก่อน มีหยังเอาพ่อแม่พี่น้องนี่ก็ลูกชิ้นกับไข่เนาะ มีหยังขายแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็มักซาลีพ่อแม่พี่น้อง เนาะ ข้าวจี่ถ้าแตงว่าสิซื้อข้าวจี่มาแจกเล็กน้อยพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็เป็นข้าวจี่เนาะพ่อแม่พี่น้องจักทงเท่าใดเนาะ ว่าสิซื้อไปแจกเล็กน้อยพ่อแม่พี่น้องเลยนะจ๊ะ ข้าวจี่จักทงเท่าใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าแตงคิดถามเขาก่อน นี่ก็สุดบ่มีหยังแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ก็ ร้านขายของสดอันนี้ก็เนาะ ปลาหมอกปลาหมึกมีเบิด ถ่ายคลิปก่อนเถอะ อย่างสุดแล้วพ่อแม่พี่น้อง บ่มีหยังแล้วเนาะจ้ะ เอามาจนสามโมงแล้วเนาะสแตงมาจนบ่ายสองโมงครึ่ง โอ้อันนี้ปลานิลแมงวันก็หลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่มีหยังแล้วพ่อแม่พี่น้อง ก็เป็นพวกตะกอกตะกร้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ร้านขนมมันน่ะก็ได้เนาะ มีหยังแล้วเนาะจ้ะ ไปหาแม่ค้าขายขนมก่อน โอ้จองเบิดแล้วบ่นี่เนาะ
เอาโลด
แม่ค้าขายขนมก็ได้
บริจอง
งามได้แม่ค้า
อี
ขนมเพิ่นก็ได้พ่อแม่พี่น้องสแตงก็สิซื้อมาให้แม่กินแหละเบะเฒ่าละหมักเนาะ ละหมักข้าวรสสองพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะสแตงก็หาซื้อเครื่องซื้อของก็เด้อพ่อแม่พี่น้องไปพ้อกันอยู่บ้านเด้อจ้ะ ผู้แม่ค้าก็ได้บ่ทันเมื่อบ่แม่ค้าก็ได้
เมื่อไร
สิเมื่อแล้วบ่
เออ
สแตง บ่มีหยังขายแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่เนาะเพิ่นปิดอันนี้ก็สิเป็นเครื่อง แบบเครื่องใช้ทาหน้าทาตาหั่นแหละนี่เนาะ พวกแฟบพวกหยังไงพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะจ้ะ เป็นห้านเนาะพ่อแม่พี่น้อง แตงก็สิหาซื้อของแล้วก็เมื่อแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิออกไป หาฮดหมักโม่ต่อเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ไปพ้อกันอยู่เฮือนเด้อจ้ะ พ่อแม่พี่น้องสแตงก็มาฮอดเฮือนฮอดซานไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะไปตลาดหลักสามพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งว่าสแตงซื้อหยังมาแหน่เนาะจ้ะ FC เพิ่นให้เงิน 500 บาทเนาะก็ซื้อนม เบาใบบุญเนาะลูกชายสแตงมาแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสแตงก็ซื้อ นมเนาะพ่อแม่พี่น้องสองถุงเนาะจ้ะนี่เป็นนมนมสัตว์นั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะจ้ะสองถุงเนาะอันนั้นเบิดสแตงที่ไปซื้อให้เพิ่นอีกเนาะจ้ะ ขอกราบอนุโมทนาบุญนำเด้อจ้ะซอยเรือคำจุนเบาใบบุญเพิ่นน้อยเพิ่นอิ่มนำสำราญเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็สแตงก็ซื้อเฮ็ดเข็มมาสี่ถุงเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิไปแบ่งให้ชาวบนนำเนาะเพิ่น เพราะว่าเงินเรือสแตงก็ซื้อของไปแบ่งให้เพิ่นกินนำดิตนเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ แขนซากข้างหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะเปียงหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดเวียกบ่ได้เปียงหนึ่งเนาะ แล้วก็สแตงซื้อข้าวจี่มาสองถุงเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้ออื่นสแตงสิหาแจกคนเฒ่าคนแก่บ้านเฮาเนาะเพราะว่าวันเกิดก็สิทำบุญกับผู้เฒ่าผู้แก่เนาะมื้ออื่นเนาะพ่อแม่พี่น้องสแตงซื้อมาสองถุงเนาะจ้ะ แล้วก็ซื้อนมมาพ่อแม่พี่น้องสามกล่องเนาะจ้ะย่านบ่พอพ่อแม่พี่น้องซื้อนมมาใส่ข้าวจี่สแตงอะไรนี่เนาะจ้ะนมตามะลิ <laughs> ตามะลิพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะจ้ะ <laughs> สามกระป๋องพ่อแม่พี่น้องสาวแตงก็ซื้อของหวานมาให้ เบะเฒ่ากินน้ำนะพ่อแม่พี่น้องของหวานก็นี่เนาะจ้ะ พ่อแม่พี่น้อง <laughs> ซื้อมาสามถุงเนาะก็สิแบ่งให้สาวบนนำเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะจ้ะอันนี้สิเป็นอันนี้สิเป็นหมี่กะทิเนาะพ่อแม่พี่น้องอยู่ฝั่งไทยมีบ่จ้ะนี่เป็นหมี่กะทิเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ขาย สามถุงนี่ สิบถุงละห้าพันเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะถุงละห้าพันก็ประมาณยี่สิบบาทของไทยนะจ้ะนี่เนาะ ซื้อไปให้หมู่พวกกินน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องแบ่งปันเพิ่นน้ำอะไรเนาะบ่ได้ซื้อหยังหลายเนาะเดี๋ยวสแตงก็สิย่างขึ้นเนื้อเอาของอยู่ของกินไปให้สาวบนน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ต้นศาสตร์เพิ่นเนาะสแตงก็ เงินที่ FC ให้สแตงก็ซื้อเครื่องซื้อของแบ่งปันหมู่น้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องเขาบ่ได้กินผู้เดียวเนาะลิตนเพิ่นของหวานมักถั่วดำของโปรดสแตงมากๆพ่อแม่พี่น้องสแตงซื้อมาสี่ถุงเนาะพ่อแม่พี่น้องอีเบะเฒ่าก็มักเนาะจ้ะ นี่สองถุงพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ป่าเฮาก็สิย่างขึ้นเนื้อนำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องสิขึ้นเอาเฮ็ดเอาของหวานไปให้สะบนกินน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็สาวแตงก็ซื้อหมักพริกหมักพายมานำเพราะว่าสิให้เพิ่นแกงเฮ็ดกินเนาะนี่หมักพริกพ่อแม่พี่น้องหมักพริกสาวแตงปลูกกะบ่ทันบ่ทันหมากทันเถาะพ่อแม่พี่น้องบ่ทันดอกเนาะหาก็เป็นเบี้ยงามเนาะจ้ะแล้วก็ซื้อหมักนาวมา ห้าพัน กีบพ่อแม่พี่น้อง ห้าพัน กีบบ่ยี่สิบบาทเนาะจ้ะเนาะเอาไว้เฮ็ดชาหมักนาวกินพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะหมักนาวก็ได้ ปลาหาอย่างขึ้นเนื้อนำกันนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องมันสิค่ำก่อนนะจ๊ะ เอาขนมกันนี่ไปให้สาวบนเนาะพ่อแม่พี่น้องย่างขึ้นเนื้อพุ่นแหละเนาะ ต้นเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง จักอยู่หรือบ่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อากาศยามแลงๆพ่อแม่พี่น้อง ค่ำแล้วสแตงยังบ่ทันผูกควายอยู่เนาะจ้ะ ข้างๆก็ได้ แม่นบ่เสื้อแดงๆอันน่ะ ย่างมาฮอดเฮือนเพิ่นแหละเนาะสาวบนเพิ่นยืนละแก๊กอยู่เนี่ยพ่อแม่พี่น้อง เอา มาฮอดเพิ่นแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วสแตงสิเอาขนมให้เพิ่นเนาะ แม่พี่น้องมาฮอดสาวบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะสแตงก็ ซื้อของหวานพ่อที่ธงหนึ่งบ่พอไปเอาอีก
สบายดี เออ
อ่ะ
ละลายเด้อใจละลาย
เอาเฮ็ดอันนี้มาให้เพิ่นแกงพ่อแม่พี่น้องสองถุงเนาะกับผักอีตู่ป้าลืมหมักพริกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยให้เปาวุ้นจิ้นไปเอาเด้อหมักพริกพ่อแม่พี่น้องให้เพิ่นแกงกินกับลูกเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องอะ
เออ
เดี๋ยว
ขอบคุณละลายเออ
อิ่มบ่บ่อิ่มไปเอาอีก
เอออิ่มอยู่ดอกคนให้กิน
สแตงกะ
ไปหาอยู่หากินสักแล้วมือก็เลยลอยสินักอยู่
ค่ำแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเออ เพิ่นกะเริ่มสักอะไรพ่อแม่พี่น้องมันยังเอาอีกกระเป๋า
กะละบูนอัน อันนี้เด้ขอบอกเล็กกระไพเล็กตะเล็บ
เออบังก็เดียวว่าไปสั่งก็เดียวว่าท้องเพิ่นใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยสะบนบ่มีเงินแล้วบัดนี้สะบนบ่มีเงิน
ผู้เพิ่นก็เตรียมต้มไข่นะพ่อแม่
สบายดี
โอ้บ่ปลาวุ้นจิ้นเพิ่นดังไผเนาะเพิ่นกำลังสิ
โอ้ยลูกก็ได้
กำลังสิต้มไข่ใส่หม้อนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องลูกมีแต่บ่ปลาวุ้นจิ้นนี่แหละเฮ็ดให้กินแม่ละว่าบน
โอ้ยมีแต่ลูกแล้วนึ่งข้าวเฮ็ดให้กินแม่ก็มือมือเดียว
แขนเพิ่นก็ลอยพ่อแม่พี่น้อง
มันหนักติมันช่วยหยังบ่ได้
เริ่มสักอีกแล้วเนาะสแตงต้องจะได้แล่นไปเซโนไปซื้อยาให้เพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องกินละไข้น่ะมันเบิดจักมื้อละยาน่ะ
เริ่มเป็นแล้ว ลายมือแล้วว่าสิบอกอีกมือ
อ่าน เอาโกย
ยาหม่องขี้ดมก็บ่มีนะขาดยาหม่องเห็นหน้ามือ
สแตงกับฮะสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้อ่ะค่ำมืดแล้วนะพ่อแม่พี่น้องเอาของมาให้เสี่ยวบนก็แล้วไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
อยาก เออ เออขอบคุณหลายๆขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยช่วยเบิ่งแยงเรือชะบนนี่เด้ชะบน
เออ คนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์สแตงขอกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้าท่านมีน้ำใจไมตรีขอให้ท่านสำเร็จสำเร็จคิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนาเด้อขอให้ท่านมีความสุขความเจริญก้าวหน้าทุกท่านเลยเด้อจ้าสแตงก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณ fc เนาะบ่าวใบบุญเนาะที่ส่งเงินมาให้ห้าร้อยบาทเนาะพ่อแม่พี่น้องสแตงก็ซื้อนมมาเรียบร้อยแล้วเนาะขอให้ครอบครัวของท่านอยู่ดีมีแฮงเด้อที่ส่งเงินมาให้ห้าร้อยบาทก็ขอกลับคืนไปร้อยล้านพันล้านพุ่นเด้อจ้ะ
อืม
คิดสิ่งใดก็สมหวังดังปรารถนาขอให้ท่านประสบแต่ความสุขความเจริญเนาะความมั่งคั่งในชีวิตเนาะขอให้ท่านอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนเด้อครอบครัวก็อยู่นำสำราญอย่าได้ทุกข์อย่าได้เจ็บได้จนเด้อจ้ะขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับนี่สแตงคอลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เออ
ไปไหลงัวไหลควายเขาแหล่งก็น่าจ้ะ
อืม
สบายดีสวัสดีจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
สบายดีอยู่ดี